ครูอ๋อยกับคุณติ๊กไปไหนวะ
อีอ้อยคิดถึงครูอ๋อยกับครูติ๊กไม่ได้คิดถึงแม่
มันไม่กูขอหนักแน่
เออ
กูอยากกลับไปโรงเรียนอ่ะทำไงดี คลิปนี้เพื่อเธออยู่อ่ะ กูว่ากูขอใส่คอก่อนมึง
กูว่าตกอ่ะ
ถ่ายเข้าไป โอ้ยโทรศัพท์กูแบตหมดแล้ว โอ้ ถ่ายที่เผลอ
ไอ้ที่แบบโคตรสบายอ่ะ
อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวกูเจ็บขามึงดู
มันกระแทกอ่ะ
โอ้เสื้อหลุดเสื้อหลุด
ขอเช็ดกล้องก่อน
ถ่ายวิดีโอ
บ๊ายบาย
โอ้ ที่ไปเมืองนี่สุดยอด
คลิปนี้เพื่อเธอว่ะ มึง ได้มึงอยู่คนเดียว
โอ้ยมึงอยู่บ้านมึงระบายให้ฟ้าไม่ได้ไม่เหรอมึงระบายเลยดิ
อ้าวจะบอกอะไรให้นะอ้าวก็คิดถึงกูติ๊ก ก็คิดถึงกูติ๊กเลยถึงวันนี้ฟ้าทุกคน
อะไรนะ
วันนี้ฟ้าจะไม่มีดาว
โอ้ว่ะโอ้ยพระอาทิตย์
เล่าให้พระอาทิตย์ฟังว่าอีจอยก็เต้นให้กูเปลี่ยนรถ
ไอ้จับอารมณ์ไอ้จับอารมณ์
เปลี่ยนเรือ
ฮะ
รักพี่กวาง
รักกูติ๊กรักกูออย
รักครูกวาง จอย
มึงก็บอกรักพี่ยิ้มดิ
โอ้
เออ
เอาใหม่ดิเอาใหม่
ฮะ
รักใหม่
รักพี่กวางใหม่เหรอ เออ
รักพี่กวาง รักทุกคนอ่ะพูดเล่นรักกูติ๊กแอนกูอ๋อยอ้าว สวนเลยกู
กูขอก็เสียว่ารักครูกวางพอ
อ่ะมึงก็พูดดิมึงรักกูกวางอย่างงี้
รักครูกวาง
มึงอย่าเอาคลิปไปให้ใครดูนะเว้ย
เออกู เฮ้ยพรุ่งนี้ลง YouTube พี่หน่อย
ลงเฟซลงเฟซ
เออ
ไม่ได้
เขาจะลง YouTube เขาจะลง
ลงเฟซไม่ได้ ลงเฟซไม่ได้
YouTube แล้วก็ไปดูเด้อพอเขาสมัคร
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่กายมันไปดู
รักพี่กายอย่างงี้กะ
เออ
รักเหมือนกันหมดเลย
รักทุกคนอะไว้เหมือน
เหมือน
ใจ
อะไร
อันนี้ถึงลาวแล้วใช่ไหมอะ
หน้ากูระบมหมด
ถึงลาวแล้วใช่ไหม
ว้ายตายละจอยน้องมึงมา
จอยน้องมา น้องจอยใช่ไหมใช่เนาะ
ใช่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 
โอ้วันนี้วันเด็กเฮ้ยทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยหัว
อย่าทำนี่ออกไปไม่
เดี๋ยวก่อน
สุดท้าย
อุ้ย
เออห้ามตาเหนือ
แล้วไม่เอานี่ไว้นี่กะ
เนื้อน้องเขาเดินแอลนี่เขา เอา
มาโออิชิ20 บาท
เอาให้เลยอัน
ให้เถอะ
ให้ก็ได้อะ เอาเป็นเด็กก็ละกัน
ไป
โอ้ยกูจะ
ไม่เอานี่คืนเนาะไม่คืน ไม่คืน
ไม่คืน
เดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงนี้เราขึ้นไปนู้นเนาะ
เออแล้ว
อันมึงจ่ายกะเกาะ100
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระเป๋าตังค์กูหาย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยไทยกันต้องขอก็
โอ้เอามาเอา
ทุกคนสนุกไหม
สนุก
เออดูหน้าแต่ละคนที่แบบโอ้โห
เปียกฝนมาทั้งนั้น
หัวกูระบมอ่ะ
รู้สึกว่ากูจะดูดีสุดเพราะกูไม่ได้ลงกล้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หัวกูระบม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ขึ้นได้ไหน
มึงรีบขึ้นมา เดี๋ยวก่อน อ่านวิดีโออยู่อ่ะ
ถ่าย
แป๊บนึง
รูป